อ่ะนะครับกับสวัสดีแม่เอาบอมโอนเด็กโนซอโนแซระบาดพบกับผมเช่นเคยนะขมาชมอโอมนะกับช่องกระแมสล็อตนะวันนี้เราอยู่กับทุนสี่สิบหกบาทนะเบ็ดละสี่บาท หลังจากคลิปก่อนเราบวกหนักมาละเรามาดูคลิปนี้ว่าผมจะบวกกันเท่าไหร่นะทุกคนนะโอเคอย่าเสียเวลาเริ่มกันเลยก่อนมามามาเจมาโอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องเปิดมาได้สวยนะโอ้โหหัวม่วงยังไงต่อครับผม มาต่ออื้อหือไอของหายากหัวชมพูของหัวเขียวมาขั้วลีสิบเก้าบาทยังไงต่อหัวเขียวมาบ่อยนี่ก็ดีนะทุกคนนะเออได้ปังได้อะไรกันทีเดียวเชียวละเออมา ไอ้นุ่ม โอ้โหเค โอเคซิกเรต <laughs> เคมาโอ้โหยังไงต่อครับผม แหมไม่มาเออหัวเขียวมาสวยงามตาม อัธยาศัยพูดอะไรของกูเนี่ย มา เออเอาดีเอาดีเอาหน่อยอืมหัวเขียวเคมาแถวแรกให้พ่อสิลูกปังเข้าไปตามคำขอนะ เออหัวฟ้ามาไม่มาแถวสามมาเฮ้ยนี่โอ้โหเขา scatter ดอกนี้อ่ะเรามาดู scatter ดอกนี้กันเลยดีกว่านะทุกคนนะเริ่มกันเลย ปังเข้าไปผมหกบาทสี่สิบตังค์ไหลไหมหนุ่ม ไหลมาแหมหัวเขียวไม่ไหลมาเฮ้ยแหม โอ้โหวายเต็มจอสี่สิบแปดบาทไม่เต็มจอมันมันมีหัวทองไงมันเลยแพงเมื่อกี้เจเข้าไปอีกตมโอ้หกบาทวายมาอย่างนี้ก็สวยไหมสวยสิครับผมหกสิบสี่บาทคูณสิบสองไปแล้วนะเออคูณสิบสองไปแล้วนะ หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะ เลขเจ็ดหมุนกับอีกคูณสิบสองมาเรามาดูกันเลยดีกว่า นี่ เฮ้ยเฮ้ยอย่านะเว้ยอย่านะอย่านะ โอ้โหเกลือจ้าด โอ้โหเกลือจ้าด โอ้โหแม่งเอ้ย เออนี่หัวสุดท้ายเจ แม่ได้แค่นั้น ได้แค่นี้ร้อยสี่สิบบาทมาไม่เป็นไร ของฟรีมี เราก็บวกกันอยู่นะตอนนี้ไม่ถือว่าขาดทุนนะทุกคนนะเออยังบวกกันอยู่ มาปังเข้าไปผมห้าบาทยังไงต่ออืมเคไม่มาแถวสองมาไม่งั้นมีเดือด เคมาโอ้โหไม่มาแถวสองแต่มาแถวนี้ <laughs> มาแถวไหนแถวนี้แหละหมายถึงแถวแถวบ้านกูไม่ใช่แถวสล็อต <laughs> มุกเขียอะไรวะ ปัญญาอ่อนชิบหายเลยมาอยู่ในเกมอย่าไร้สาระกันเลยดีกว่า ปังเข้าไปหัวฟ้าผมหัวเขียวมาแถวสองแม้หัวคนสีแต่ว่าหัวนี้มาตรงนี้เออหัวฟ้ามาตรงนี้ สิบ เฮ้ยมีสิทธิ์เต็มจอนะนี่ปังโอ้โหนี่ไงตามคำขอห้าสิบเอ็ดบาทนะทุกคนนะเออห้าสิบสองบาทรวมเมื่อกี้ปังเข้าไปผมยังไงต่อ มาไหมไม่มาว่ะเฮ้ยเฮ้ยหัวม่วงโอ้โหขัดแถวสองตัวเดียววะเฮ้ยแม่งเอ้ย โอ้โห เมื่อกี้นะหัวม่วงเรียงแถวมาอย่างนั้นผมว่ามีมีหนักแน่นอนเออนี่เต็มจอได้สามบาทปะโท สักพักผมจะเพิ่ม bet แล้วนะทุกคนนะถ้ามันยัง ได้เท่านี้เท่านี้ไหมปังครับผมเก้าบาท K มาแถวสามไม่หนุ่มไม่มาว่าสิบมาแทน K มาไหมมาตามคำขอผมเจ็ดบาทยี่สิบสตางค์โอ้โหสวยงามตามท้องเรื่อง J มาอีก มา Q มาแหม สิบ A มาแถวแรก ไม่มาวะเฮ้ยนี่เออนี่หัวม่วงมา ผมชอบนะไอหัวสีสีนี่แม่งได้เงินโคตรเยอะเลยจริงๆตัวหนังสือก็ถ้ามันมาก็ขอให้มาแบบเต็มสเกลเลยนะเฮ้ย scatter ไข่ตัวนึงอีกตัวนึงเท่านั้นให้พ่อไหมลูกอีกตัวนึงเท่านั้นนะอีกตัวนึงอือหือวายมาเว้ย นี่ เออนี่ scatter ดอกนี้อย่างนี้แหละมันต้องอย่างนี้สิมาหลังจากรอบที่แล้วเราได้แค่ร้อยสี่สิบสองบาทเรามาดูรอบนี้ว่าเราจะได้เท่าไหร่นะปังเข้าไปผมสองบาทมาเรื่องหัวเขียวมา นี่หัวเขียวมา รุ่นแต่หัวเขียวเนี่ยแม่งไม่มาให้ครัวรีตลอดการผมยกให้เป็นหัวเขียวเลยนะ ยังไงต่อครับผม มาไหม นิ่งยังนิ่งอยู่ นิ่งเกินไปละสามบาทโอ้โห ไอเวนโอ้นึกว่าจะแจกแค่สามบาทโผล่มาสิบหกบาท นี่ บายปังเข้าไปผมสิบสองบาทยังไงต่อ เคมาอีกโอ้โหมาตาสุดท้ายช็อตสุดท้ายมันชอบเป็นเนี่ยไหลเป็นน้ำหัวเขียวมาให้หนุ่มโอ้ยหัวเขียวหมุนไม่ให้วะสามสิบสามบาทนะตอนนี้เออเคมาปังผมหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาทสวยๆยังไงต่อเจมาโอ้โหเคมาไปหมุนเป็นเคแม่งไม่หมุนวันหมุนมาสิบเฉยเลย หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทนะเออเล็กหนึ่งหมุนมาช็อตสุดท้ายให้ว่ายังไง เออเจมาเคมาไปแถวสามเม scatter มาผิดที่ผิดทางหนึ่งตัวนี่มาผิดที่ผิดทางเสียจริงเลยพอมาสามไม่มา มาเพิ่มเป็นไปที่แปดบาทกันทุกคน ไป ปังเข้าไปผมสี่บาทยังไงต่อครับผม คิวมา ขาดแถวสามแบบตาลาย โอ้โห ขาดแถวสามไปนะ เจ็ดเค มาอุตส่าห์เพิ่ม bet แปดแล้วมึงจะเอายังไงจะเอายังไง เจมาไอ้หนุ่มต่อไปเลยต่อไปเคไม่มาโอ้โห scatter ปัญหา scatter ก่อนนะฮะเจมาปังเข้าไปผมยี่สิบเอ็ดบาทมาโอ้เออหัวเขียว หืมสวยๆมามา scatter อีกตัวหนึ่ง scatter อีกตัวหนึ่ง ปังเข้าไปผมโหสามสิบสามบาทนะยังไงต่อ ไม่มาวะเฮ้ยแม่งเอ้ย ปังเข้าไปผมไปอีกหัวเขียวมา เออนี่หัวเขียวมาตรงนี้ <laughs> เมื่อกี้หัวเขียวไม่มาหัวเขียวเสือกมาตรงนี้อีก เค คิว มา scatter เอาให้พ่อสลุกเอาให้พ่อสลุกเอาให้พ่อสลุกพังเข้าไปผม ยังไงต่อผม มาไหม มาไหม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  เหี้ยไม่มาเว้ยปังคิวมาดอกนี้ ยังไงต่อ เริ่มอืมหัวฟ้าเฮ้ยเฮ้ย วายปังไปหัวฟ้าเฮ้ยหัวฟ้าสองแถวโอ้โหตามคำขอแปดร้อยหกสิบสี่บาทโอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องไปนะแปดร้อยแปดสิบสามบาทนะดอกนี้เต็มตีนเตี่ยเลย แหมไม่ใช่ไม่ผมบอกเลยนะถ้าคูณสัก ถ้าคูณสักสิบสี่นี่ดอกเมื่อกี้นี่ ส่งผมไปสวรรค์ได้เลย <laughs> มาลุ้น scatter ดอกนี้ดีกว่า ลุ้น scatter ดอกนี้ดีกว่า ยังไงครับยังไงครับดอกนี้ ลุ้นอันที่ห้านะ อันที่ห้า อือหือไม่มาวะ แม่งเอ้ย อันที่ห้าไม่มาเฉยวะมาไม่เป็นไรสี่อัน สี่อันก็เงินโอ้โหสิบสองบาทแล้วยังไงต่อครับเอปังครับผมสิบเก้าบาท ต่อไปดิไม่ไม่ต่อเว้ย หัวเขียวมา เคไม่มาแน่นอน <laughs> ไว้งั้นแหละเผื่อฟุกมา ไม่คิวแถวแรกว่ะเสียใจว่ะเฮ้ย หัวเขียวครับเต็มจอผมสามร้อยเจ็ดบาทนะยังไงต่อ สิบไปโอ้โหแปดบาทเคมาแถวแรกไอ้หนุ่มปังเข้าไปโอ้โหหนึ่งร้อยสิบห้าบาท โอ้โหยี่สิบสองบาทไปแล้วตอนนี้ เจมาอีกแล้วผมวายตรงนี้ต้องช่วยแล้ว วายต้องช่วยแล้วมาแตกในดีกว่าไอ้หนู แตกแนวอุ่นใจแตกในอุ่นจังแฮ่ อีกตัวหนึ่ง ขอแค่ตัวเดียว เออเต็มไปดีไม่ใช่เคมาโอเคแต่ว่า scatter ต้องมามาไหม มาไหมมาไหมมาไหมโอ้โหไม่มาเว้ย โอ้โหเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดบาทมาเรามาดูรางวัล ยังยังยังไม่จบโอ้โหตาลายหมดเลยสามหมุนนี่นะ แม่ตาลาย ช่วงนี้ใช้สายตาบ่อยนะแอบมองดูชาวบ้านอาบน้ำไม่ใช่ <laughs> หัวเขียวเฮ้ยหัวเขียวมาเจ็ดร้อยเก้าสิบสามบาทนะทุกคน ตอนนี้เราก็บวกมาทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด มาอ่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้ช่องกระแมสล็อตด้วยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปสนุกๆเพื่อให้ท่านรับชมต่อไปนะสำหรับวันนี้คมาร์ชมอโอมก็ขอบ๊ายบายสวัสดีครับจุ๊บๆ